ทุกคนเอกอยู่ตรงที่ส่งมอบนะครับ เอกจะพามาดูรถหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ วันนี้มี สี่ ประตูสีขาวนะครับ ราคานะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เครื่อง สองพันสี่ ที่ไม่ใช่หน้าเดิมๆจากโรงงานแล้ว เป็นตกแต่งหน้าเป็น GRS นะครับ พามาดูเลยว่าหน้า GRS ตอนนี้เขาหล่อขนาดไหนนะครับ เปลี่ยนชุดหน้านะครับเข้าไปนะครับผมตัวตำแหน่งไฟตัดหมอกนะครับ ตัวซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ใส่พิเศษตัวแผ่นแผ่นเหล็กกันกระแทกด้านล่างนะครับ ตกแต่งสวยงามมากตัวนี้ก็คือ แปดแสนเจ็ดหมื่น เฮ้ย เครื่อง สองพันสี่ เราก็แต่งเป็น GRS ได้ มาจุดต่อไปนะครับ อันละคันนี้นะครับเขาเปลี่ยนเรื่องของช่วงล่างเรียบร้อยนะครับ ใส่ทั้งปีกนกแล้วก็โช้ค Profender นะครับเซ็ตช่วงล่างเรียบร้อย แล้วก็พร้อมยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวล้อ ยี่สิบนะฮะมีออฟเซ็ตด้วย ตัวนี้เป็นของ Oasis นะฮะเอาไว้เข้าสวนเข้าไร่ เพราะว่าลูกค้าเคสเนี่ยเขาเป็นผู้รับเหมานะครับเขาบอกแก่การเขาบอกว่าเอาไปใช้ลงพื้นที่อยากได้รถหล่อๆลุยๆ ทรงนี้หล่อมากๆ confirm นะครับมาด้านข้างนะครับยังไม่จบนะ ด้านข้างนะครับใส่บันไดเหล็กเข้าไปนะครับ เปลี่ยนจากบันไดตัวโรงงานใส่บันไดเหล็กแล้วก็เป็นเพจตัว จี อาร์ เข้าไปนะครับ มือจับเป็นสีดำนะครับมานี่เราไล่มาเลยนะครับ เพื่อความสวยงาม ซุ้มล้อหลังนะครับ ก็จะขนาดระยะเท่ากับซุ้มล้อหน้านะครับ สวยเหมือนกันเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อ Oasis ขอบ ยี่สิบ เหมือนกัน ยางเป็นยางตัว อาร์ ที เหมือนกัน เอาไว้ตะกุยโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับออฟโรดนะครับสติกเกอร์ความสวยงาม อันนี้แล้วแต่การออกแบบลายกราฟิกครับตอนนี้จะใช้คำว่า Rugged เท่ดีนะครับก็จะเป็น Hilux Rugged X นะฮะ อันนี้ก็จะดูลงตัวกับตัวรถมากๆครับ สีขาวตัดกับซุ้มดำนะครับ ล้อมีออฟเซ็ตด้วยนะครับติดสติกเกอร์ด้วยนะครับทำให้ดูเท่มากๆ เป็นเป็นกระบะเชิงลุยแบบหล่อๆ American muscle หล่อๆมาเลย พร้อมลุยเลย ด้านหลังเก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงามครับ มีตัวหนังสือ Hilux สีดำนะครับ แล้วก็ Revo สีดำ มีเพจ จี อาร์ Sport ใส่เข้าไป ด้านหลังคันนี้ยังใช้เป็นตัวบันไดหลังตัวเดิมอยู่นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยในการใช้งานนะครับผม ก็หลักๆชุดนี้จะเป็นทำหน้าตัว GRS นะครับ แล้วก็ช่วงข้างล่างที่เปลี่ยนเรื่องของโช้คนะครับ ปีกนก แล้วก็ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ บันไดข้างที่ความสวยงามให้ดูลงตัวกับรถมากยิ่งขึ้นครับผม ฝากไว้อีกคัน แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ก็แต่ง GRS ได้นะครับผม ยังไงฝากไว้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ